โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้เราก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับ จะทำให้ทีมของเพื่อนๆเนี่ยโหดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ลองดูผมนะ อยู่ที่ rank Master 3 คะแนน 2,000 กับ 91 ถ้วย ดูตำราแค่เลเวล 5 เองนะครับ ตำราเนี่ยมันสวนทางกับ ranking นะ ปกติเนี่ยตำราเลเวล 8 เลเวล 9 บางคนยังไม่สามารถขึ้น Master ได้เลยนะ แต่ผมนี่มายัน Master 3 นะครับ เล่นได้สบายๆเลย มันมีเทคนิคที่จะทำให้ทีมโหดขึ้นนะครับ นั่นเลยก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ อันนี้นั่นเอง ศูนย์วิจัยของคุกกี้นะครับเป็นสิ่งที่หลายๆ คนมองข้ามนะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเพื่อนๆถึงไม่ยอมอัพกัน มันโคตรมีประโยชน์เลยนะ เนี่ยถ้าเราอัพนะครับ มันก็จะผลิตของต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วทำให้เรามีทรัพยากรมากขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะ ผมรอได้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยมันคืออีกอันหนึ่งนะครับ เป็นการวิจัยคุกกี้ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ มันมีประโยชน์ตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ นี่นะ อันแรกอ่ะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพลูกกวาด เราก็จะได้ EXP มากขึ้นนะครับทำให้เลเวลไวขึ้น อีกอันหนึ่งก็เป็นการลดการใช้ stamina นะครับ ในโหมดปกติก็จะลด1อัน พวกนี้ก็ลองมาอ่านกันดูนะครับ มีประโยชน์มากๆ และก็อัพไม่ยากด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตของคุกกี้ในแต่ละสายนะ เนี่ยผมก็อัพเลเวลมันใกล้จะตันแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เลเวล 8 นะ เพื่อนๆดูความสามารถในเลเวล 8 นะครับ มันจะเพิ่มพลังชีวิตให้กับสายจู่โจม 2.6% และลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นเลเวล 10 เนี่ย มันสามารถเพิ่มได้ถึง 3% เลย เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าเราใช้ตัวสายไหนบ้าง อย่างสายระเบิดเนี่ยผมก็อัพให้มันเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นนางฟ้าทะเลนะ ควรจะแบบทำให้ถึกๆนะครับ แต่ว่าพอเป็นเลเวล 8 เลเวล 9 ขึ้นไปเนี่ย มันจะต้องใช้พวกเข็มทิศในการอัพนะครับ มันก็จะอัพยากนิดนึงนะ แต่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีทรัพยากรเนี่ย อัพสักเลเวล 8 ก็เพียงพอแล้ว ใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เอาแค่ประมาณ 2.6% เนี่ย แค่นี้ก็เริ่มส่งผลต่อการเล่นแล้วนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยนะ ใครที่คิดว่าตัวยังไม่ถึก ตัวยังแบบไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เนี่ย ลองมาดูนะครับว่าเราใช้ตัวสายไหนเยอะ แล้วก็มาอัพดู ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้จะโอเคเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่ามันสามารถเพิ่มพลังให้กับคุกกี้ทุกตัวนะครับ มันไม่เลือกสายนะว่าจะเป็นสายไหน คือมันเพิ่มให้กับทุกตัวเลย นี่เห็นไหมครับว่าตอนนี้เลเวล 9 แล้ว สามารถเพิ่มได้ถึง 1.9% ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวล 10 นะครับ สามารถเพิ่มได้ถึง 2% ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปรวมกับ buff ที่มันแบบเลือกสายนะ อันก่อนหน้านี้ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ 5% เลยนะครับ เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะ แค่ 1% ในเกมนี้ก็เห็นผลแล้วและเนี่ยได้ 5% อ่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราโหดขึ้นชัดเจนนะครับ ต่อมาก็เป็นอันนี้นะ เป็นการเร่งความเร็วการเติมตั๋ว arena นะครับสำหรับสายลุย rank นะ จะต้องชอบเป็นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าทำให้เราได้ตั๋วเร็วขึ้น แล้วก็อัพอันนี้อีกอันหนึ่ง มันจะทำให้ความจุของตั๋วเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 10 ใบนะครับ ปกติมันจะมีอยู่ 8 นะ อัพไปเลยนะครับ ในระยะยาวเนี่ยมันจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลย อันต่อมาเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดท็อปปิ้งนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้สนใจนะ แต่ว่าก็ต้องอัพนะครับ เพื่อที่จะให้มันเปิดทางมาสู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นการอัพเฉพาะสายเหมือนเดิมนะครับ อัพสายไหนก็สายนั้นจะโหดขึ้นนะ ตันที่ 3% เหมือนกันนะครับ นี่ก็มีครบทุกสายเลยแล้วก็ทำได้ไม่ยาก แล้วเพื่อนๆลองเลื่อนดูนะครับ พออัพตันเนี่ยมันก็จะผลิตได้เรื่อยๆเรื่อยๆไปยันเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมีผลิตต่อนะ จนกว่าจะสุดเนี่ย ผมว่าบวกถึง 10% นะ ผมว่าน่าจะเกิน 10% นะครับ ลองคิดดูนะ ถ้าเกิดผมอัพตรงนี้ตันทั้งหมดอ่ะ มันก็จะได้เป็น 3% ใช่ไหม แล้วไปรวมกับอันก่อนหน้าที่ผมอัพใกล้จะตันแล้วอ่ะประมาณ 5% นะ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยได้ถึง 8% นะครับ ซึ่งเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะก็ส่งผลต่อการเล่นแล้วนะ แล้วนี้ได้มา 8% นะครับ ตำราเลเวลห่างกันมากก็ถือว่าใช้ตรงนี้มาทดแทนกันได้นะครับ ตำราเลเวล 5 มาเจอกับตำราเลเวล 10 อ่ะ แต่ถ้าตรงนี้เขาไม่ได้อัพเลยนะ เราก็ยังมีโอกาสชนะนะครับ นี่นะ ลองดูเห็นไหม ตันกันที่ 3% นะครับ แนะนำเลยว่าอย่าลืมอัปเดตขาด และหลายคนไม่ค่อยสนใจกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะกินทรัพยากรนะครับ ลองจัดสรรทรัพยากรดีๆว่าเราควรจะอัพตรงไหน ศูนย์วิจัยคุกกี้อ่ะ ผมว่าไม่ควรจะปล่อยให้มันว่างนะ อย่างน้อยๆก็ควรจะต้องอัพอะไรทิ้งไว้นะครับ หวังว่าน่าจะได้เทคนิคนะครับ เนี่ยช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยนะ อัพไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าทรัพยากรน้อยจริงๆเนี่ย แนะนำว่าอัพแค่เลเวล 5 เลเวล 6 ไปก่อนก็ได้นะครับ เอาให้มันเปิดช่องทางไปได้เรื่อยๆ พอมันตันที่ตรงไหนเนี่ยแล้วเราค่อยกลับมาอัพนะ นี่เป็นไง แล้วก็อย่าลืมอัพเลเวลด้วยนะครับ อัพเลเวลของศูนย์วิจัยให้มันตันนะครับ นี่พอดีผมเอานมน้ำตาลไปอัพบ้านทำภารกิจนะ มันก็เลย ตรงนี้อาจจะน้อยหน่อย แต่ว่านี่นะครับ เป็นเทคนิคที่จะทำให้เราสามารถสู้กับทีมโหดๆได้ เห็นไหมครับ master กับแต้มอีก 2091 สุดยอดไปเลยปะล่ะ ก็ลองมาอัพกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นคลิปสั้นๆ แต่หวังว่าประโยชน์นี่เยอะเลยนะครับ ไปลองอัพกันเลย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย